เออสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับสู่ช่องเมาส์ทีวีนะครับผมสำหรับข่าวนี้ก็มาอัปเดตความเคลื่อนไหวของ blackpink กันหน่อยนะครับ คราวนี้ก็เป็นในส่วนของสาวน้อยโรเซ่นั่นเองนะครับผม <laughs> ก็ สองสาม วันที่ผ่านมาก็เปิดตัวเพลงนะครับ เปิดเปิดเขาเรียกว่าไม่ยังไม่เปิดเพลงตัวเต็มนะ เปิดแค่ทีเซอร์นะครับผมทีเซอร์โอ้โหไม่น่าเชื่อครับ เปิดเอ่ออัปโหลดทีเซอร์ใน Channel Blackpink นะครับผม โอ้ยอด สองสาม วันที่ผ่านมานะครับ ยอดทะลุไปถึง ยี่สิบสาม กว่าล้านนะ โอ้โหแม่เจ้านะฮะ ยอดคอมเมนต์ปาไป ห้าแสน กว่านะครับ โอ้โห คอมเมนต์แตกอะคอมเมนต์แทบแตกเลยทีเดียวนะครับ ยอดไลค์ปาไป สาม ล้านนะครับ สาวน้อยโรเซ่กับธีมเอกลักษณ์อืมเอกเขาเรียกว่าเอกลักษณ์นะครับ ของเธอแบบสาว hurt hurt อกหักช้ำๆหัวใจที่อยากให้ใครสักคน someone นะมาโอโอความรักของเธอนะฮะ ก็ได้เปิดตัวทีเซอร์ เอ็ม วี เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ นี่เป็นเพลงเดี่ยวเพลงแรกในชีวิตของเธอเลยก็ว่าได้นะ ซึ่งเพียงแค่ สาม วันเท่านั้นนะครับผม ยอดวิวคลิปนะ เปิดตัวเพลง เอ็ม วี ของเธอเนี่ยทีเซอร์ตัวเนี้ย ความยาวของคลิปนะครับผมยาวเพียง สามสิบสาม วินาทีเท่านั้นนะ ยอดวิวทะลุไปแล้วนะครับ ณ เวลาที่ผมอัปเดตเนี่ยก็คือเวลาเอ่อ สิบโมงเช้า สิบนาฬิกาหนึ่งนาทีนั่นเองครับ เวลาวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ คือยอดวิวณตอนตอนนั้นอะตอนตอนณเวลาเนี้ยก็คือว่า ยี่สิบสามล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันหกร้อยสิบแปด ครั้งในการเข้าชมหรือว่าเข้าดูนั่นเองนะครับผม นับตั้งแต่ที่ที่คลิปทีเซอร์เนี่ยอัปโหลดไปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด หรือว่า สาม วันที่ผ่านมาเนาะเออนั่นเองนะครับผม ยังไม่พอแค่นี้ก็ยอดวิวอย่างที่บอกครับ สาม ล้านไลค์นะครับ รวมไปถึง โอ้โห คอมเมนต์ของคลิปนะฮะคอมเมนต์ใต้คลิปของเธอนะ ก็จากชาว Blackpink World นะชาวชาวโลก Black Blackpink นั่นเองนะ คอมเมนต์ระเบิดระเบ้อกันไปเลยทีเดียวนะ ไปถึง ห้าแสน กว่าคอมเมนต์ครับ จะอะไรขนาดนั้นกันเลยทีเดียวนะครับ ต้องบอกว่าผมได้ฟังละ ก็คือว่าได้ฟังทีเซอร์ละ เพลงโซโล่เดี่ยวของสาว hurt hurt โรเซ่นะจากทีเซอร์เนี่ยจะเอ่อเท่าที่ดูนะ เท่าที่ผมฟังแล้วก็ฟัง เอ็ม วี นะ ก็คือว่าจะเป็นการดึงจุดเด่นของเธอออกมานั่นเองนะครับ ให้เห็นเด่นชัดมากขึ้น ดึงจุดเด่นในเรื่องของเสียงร้องนะ ในคุณภาพของเสียงร้องของสาวโรเซ่นั่นเองนะครับ ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเพื่อนๆท่านผู้ชมก็ได้ฟังเพลงเพลงกลุ่มของเธอไปแล้วเนาะเออจะในใน part ในส่วนที่เป็น เธอร้องนั่นเองนะครับเพราะ เธอมีเสียงร้องที่มีพลังเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองครับที่เต็มไปด้วยทำนองเมโลดี้คีย์โน้ตเสียงโดดเด่นสุดๆนั่นเองนะครับโดยเฉพาะการลากเสียงร้องเมโลดี้โหยหวนฟังจนแทบใจละลายเลยทีเดียวนะฮะอ่อนระทวยไปทั่วร่างกันเลยทีเดียวนะโอ้โหเพราะว่าเสียงร้องเธอแบบว่าสุดยอดจริงๆนะฮะสุดยอดจริงๆ ธีมของสาวน้อยโรเซ่ ลุคของเธอ ใน เอ็ม วี ก็มักจะมานะครับไม่ว่าจะเป็นเพลงกลุ่มมาจนถึง เพลงมาจนถึง เอ็ม วี ล่าสุดโซโล่เดี่ยวของเธอเนี่ยก็ยังคงความเป็นเอกลักษณ์สาวอกหัก hurt hurt อยู่นะครับอยู่นั่นเองเอาหนุ่มๆทั้งหลายนะครับก็หัวใจสะออนอยากจะเอ่อเป็นอ้อมกอดอุ่นๆให้สาวน้อย ผู้ช้ำรัก คนนี้นะครับผมอย่างโรเซ่มาให้ได้ปลอบโยนหัวใจบางๆให้เธอได้พักหัวใจนั่นเองอะไรประมาณนั้นนะโอ้โออะไรเงี้ยเออช้ำรักมาใช่ไหมครับอะไรเงี้ยเออนะฮะ ก็รอติดตามนะครับผม ฉบับเต็มนะครับครั้งแรกในงานแสดงนะเขาจะเปิดตัวตัวเต็มนะครับผมฉบับเต็มใน แสดงคอนคอนเสิร์ตมั้งเออน่าจะเป็นคอนเสิร์ตนะครับ The Show นะครับ The Show Concert นะครับ ออก ออนไลน์ของ Blackpink ในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมวันอาทิตย์นี้นะครับวันอาทิตย์นี้นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่จะถึงเร็วๆนี้นั่นเองนะครับต้อง แฮชแท็ก โรเซ่ ผู้ช้ำรักแล้วก็ แฮชแท็ก กอดกอดและโอเธอ นางรักน่าชังนะครับก็เป็นก็เป็นอีกธีมหนึ่งนะเพราะว่า Blackpink ก็จะมีเอกลักษณ์ character เนาะเขาเรียกว่า character ของแต่ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับก็จะจะมีความโดดเด่นที่ลงตัวเนาะที่โดดเด่นโดดโดดเด่นเฉพาะตัวที่เอามารวมกันเฉพาะตัวนั่นเองครับอย่างสาวน้อยโรเซ่เนี่ยก็จะเป็นแนวที่แบบว่า มีความเอ่อช้ำรักเป็นสาว hurt ประจำกลุ่มประจำอ่าเกิร์ลกรุ๊ป Blackpink อะไรอย่างเงี้ยนะเป็นเป็นอารมณ์แบบว่าอยากให้ อยากให้มีใคร someone อ่ะเออมาปลอบโยนเธอมาเป็นอ้อมกอดอุ่นๆให้เธอที่แบบว่าเออปลอบโยนเธอนะโอโอนะอะไรอย่างเงี้ยช้ำรักมาอะไรอย่างเงี้ยอยากเป็นที่พักพิงให้เธออะไรประมาณนั้นนะครับผม <laughs> อืมน่ารักน่าชังไม่ไม่ไม่ใช่แนวน่ารักน่าชังแต่เป็นแนวที่แบบว่า อยากเป็นผู้ชายอบอุ่นให้เธออะไรเงี้ยอยากดูแลเธอเอออย่างนั้นอ่ะอยาก take care take care อะไรอย่างนั้นอ่ะแต่ถ้าเป็นแบบว่าน่ารักน่าชังก็ต้องเป็น jennie เนาะเออ jennie blackpink เออ jennie blackpink นะฮะเออถ้าเป็นแบบว่าสวยแบบ queen queen แบบราชินีหน่อยก็ต้องเป็น jisoo นะเออ jisoo จะแนวสวยไปเลยอ่ะ จะแนวแบบสวย สวยแบบว่า สวยสง่าเออสวยสง่าอย่างลิซ่า blackpink จะมีความแบบว่า น่ารักผสม ผสมแบบว่ายังไงมีความน่ารักแบบว่าแข็งแรงหน่อยน่ารักแบบห้าวๆแบบ คือ ลิซ่าอาจจะเป็นแนวแบบว่า ออกแนวสาวตะวันตกนิดๆนะเออสาวห้าวตะวันตกอะสาวห้าวแบบ อเมริกันอะไรเงี้ยสาวห้าวแบบสาวสาวฝรั่งอะเออสาวฝรั่งแต่มีความน่ารัก ในตัวของเธออะไรเงี้ยคือมันคือแต่ละคนทั้งสี่ทั้งสี่สาวจะมีความแบบว่าเอกลักษณ์ เอกลักษณ์ที่โดดเด่น มีมีมี character ที่โดดเด่นของแต่ละตัวแต่เอามาเอามารวมกันแล้ว กลมกล่อมเอออย่างนั้นดีกว่ากลมกล่อมประมาณนั้นครับท่านผู้ชมครับ <laughs> โรเซ่ผู้น่าดูแลอืมนะครับผม